สวัสดีค่ะ ทักทายท่านผู้ชมด้วยคลิปแรกของวันนี้นะคะ พอดีวันนี้มีภารกิจ ทางศูนย์หม่อนไหมเขต 4 มา ไลฟ์สดผ้าไหมที่บ้านนะคะ ก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสถ่ายคลิปผ้านะคะ ผืนนี้นำเสนอเป็นไหมบ้านไหมน้อยนะคะ ผ้านุ่มมากแล้วก็ทอปราณีตมากนะคะ เป็นไหมน้อยสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ลายกระแซบูน กระแซบูนก็คือเดินสาย4เส้นนะคะ ทอสวยมากผืนนี้ด้วยความที่เป็นเส้นไหมที่เส้นเล็กมาก ก็เลยต้องทอแซมด้วยหางกระรอกนะคะ หางกระรอกกระนิวนะคะ ทอแซมด้วยกระนิว สีตามนี้เลยนะคะ เป็นฟืมไม้นะคะ หน้าผ้า 98 เซน แต่ถุงใหญ่มากค่ะผืนนี้ ถุงผ้า2เมตร20นะคะ นี่สีจริงของผ้าจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จัดสวดทรงลายได้สวยงามมาก ไหมเส้นเล็กเล็กๆเลยนะคะ ไหมน้อยเนื้อในนุ่มๆ ผ้านุ่มมาก ทอ3ตะกอเรียบนะคะ ผืนนี้ ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นน้ำหนักการทิ้งตัวของเส้นไหมนะคะ ผ้าไหมเส้นเล็กก็จริงนะคะ ไหมเส้นเล็กก็จริง แต่ว่าผ้ามีน้ำหนักมาก เพราะด้วยความที่เป็นไหมบ้าน ไหมบ้านจะเป็นเส้นไหมที่มีน้ำหนักนะคะ ไหมบ้านไหมทองนี่เป็นเส้นไหมที่มีน้ำหนักมาก ผ้าสวยนุ่มพลิ้ว สวดทรงลายสวยงามนะคะ รายละเอียดลายปราณีตมาก ไหมเส้นเล็กนะคะ เชิงผ้า <coughs> เป็นลายเม็ดมะยมเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะไหมเส้นเล็กมาก แล้วก็แซมด้วย หางกระรอกเพื่อขยายลายให้ไม่รีบนะคะ ให้ได้สวดทรงที่สวยงาม สีจริงของผ้าจะขรึมกว่าช่วงนี้เล็กน้อย ประมาณนี้ค่ะ สีจริงของผ้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถุงผ้าใหญ่2เมตร20เซนนะคะ ท่านที่ตัวเล็กๆก็สามารถนุ่งหน้านางชายพกได้เลยนะคะ นี่นะคะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ผ้าผืนนี้สามารถนุ่งหน้านางชายพกได้เลยนะคะ ผ้านุ่มพลิ้ว ทอได้เป็นระเบียบเรียบร้อยรูปทรงสวยงามนะคะ ขนาดผ้า2เมตร20 เซนนะคะ โดยรายละเอียดของลายก็จะเป็นสีขาว เขียว เหลือง แดงนะคะ แล้วก็จะมีเกสรสีฟ้าแบบนี้ ทำยากมากค่ะ เพราะว่าเล่นสีเยอะให้สีหลายสีนะคะ หน้าผ้า 98 เซนค่ะ ท่านที่ถูกใจทักทายมาได้นะคะ ผืนนี้ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ทอฟืมไม้หน้าผ้า 98 เซนถุงใหญ่2เมตร20นะคะ 4,900 บาท โทรมาได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ